ส่วนของ ความสำคัญในการ จัดทำขอบเขตของงานนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะมีพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารพัสดุภาครัฐนะคะ ปี 2560 อันนี้เป็นหัวใจหลักของเราเลยนะคะ แล้วก็จะมี ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ 2560 แล้วก็กฎกระทรวงที่ออกมาในพรบจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ปัจจุบันเนี่ยกฎกระทรวงมีทั้งหมด 13 ฉบับนะคะที่ใช้ค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งพัสดุเนี่ยเจ้าหน้าที่พัสดุนะคะจะต้องจับทั้งหมดระเบียบ 3 เล่มนี้นะคะ ก่อนที่จะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ทั้งนี้ผู้ใช้งานที่จะมาให้ทางพัสดุดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย ก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของระเบียบ อาจจะไม่ ครอบคลุมทุกอย่าง แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมีในส่วนจำเป็นที่จะต้อง เรียนรู้นะคะ แล้วก็ประกาศคณะกรรมการนโยบายต่างๆ ประกาศ คณะกรรมการราคากลางขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการคำนวณราคากลางงานก่อสร้างงานปรับปรุงงานซ่อมแซมต่างๆนะคะ แล้วก็หนังสือเวียนของกรมบัญชีกลางต่างๆนะคะ หนังสือคณะกรรมการนโยบายการบริหาร ภาครัฐนะคะ แล้วก็คณะกรรมการวินิจฉัยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ประกาศต่างๆนะคะของมหาลัยมหิดลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องกฎกระทรวงต่างๆนะคะ หลักๆที่ทางเราจะใช้กันบ่อยๆเลย ในเรื่องการส่งเสริมการใช้พัสดุภาครัฐก็จะเป็นในเรื่องของการจัดซื้อยานะคะ ที่เป็นองค์การเภสัช แล้วก็ถ้าในเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมต่างๆ ก็จะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แล้วก็การประปานะคะ ที่เราสามารถใช้กฎกระทรวงตรงนี้ได้ ถ้าจะเป็นในเรื่องของโรงเรียนก็จะเป็นการจัดซื้อนมโรงเรียนต่างๆนะคะ ก็จะมีกำหนดแบบประกาศเอกสารเชิญชวนเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ยื่นต่อ ผู้ยื่นข้อเสนอนะคะ แล้วก็จะมี ในเรื่องของการกำหนดคุณลักษณะหนังสือเวียนต่างๆของรถประจำตำแหน่ง ไม่ทราบว่าที่คณะมีไหมคะ
ตอนนี้มีอยู่คันหนึ่งครับเป็นรถไฟฟ้า
อ๋อใช้ไม่ได้ประจำตำแหน่งคณบดี
เป็นประจำตำแหน่งครับในตอนขออนุมัติเป็นขออนุมัติในการซื้อเป็นรถประจำตำแหน่งครับ
อ๋อ ค่ะอ๋อโอเคค่ะแล้วก็เป็นในเรื่องของการกำหนดส่วนแถมพิเศษหรือเพิ่มเติมจากขอบเขตงานนะคะก็การกำหนดคุณสมบัติของผู้ยื่นการกำหนดผลงานระบุคุณลักษณะเฉพาะของยี่ห้อที่ยื่นนะคะข้อนี้ จะสำคัญมากนะคะข้อนี้จะใช้ได้ทั้งงาน จัดซื้อจัดจ้างปรับปรุงงานจ้างบริการว214นะคะเราจะเจอกันไปจนจบวันนี้เลยนะคะแล้วก็ว78นะคะเรื่องการส่งเสริม ภาคSME นะคะตรงส่วนนี้ที่เราจะต้องสนับสนุนนะคะวงเงินเกิน 500,000 นะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ สินค้าที่มีเครื่องหมาย Made in Thailand นะคะตรงส่วนนี้ที่จะมีการสนับสนุนผู้ประกอบการ SME แล้วก็ว124แนวปฏิบัติการเร่งรัดการปฏิบัติงานในส่วนของการกำหนดมูลค่าสุทธิของกิจการนะคะ แล้วก็ว159ที่เราจะมา ทำความเข้าใจกันในวันนี้ในเรื่องของแนวปฏิบัติการทำ
อันนั้นยาวไปขอบคุณครับ
ร่างขอบเขตของงานนะคะ โอเคค่ะก่อนที่ทางพัสดุเนี่ยจะดำเนินการจัดทำรายงานขอซื้อขอจ้างเนี่ยก็จะต้อง มีขอบเขตงานที่กำหนดขึ้นมาก่อนนะคะจึงจะเริ่มกระบวนการในส่วนของการที่จะขออนุมัติจากผู้หัวหน้าส่วนราชการที่จะอนุมัติดำเนินการได้ซึ่งขอบเขตงานหรือคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุหรือแบบรูปรายการงานก่อสร้างที่จะซื้อจะจ้างเนี่ยค่ะสำคัญมากนะคะ โดยหลักการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุตามมาตรา 8 ก็คือคุ้มค่าโปร่งใสตรวจสอบได้
ขาไม่ถึง
มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลนะคะซึ่งคำว่าคุ้มค่าเนี่ยก็คือ
ปกติจะนั่ง
ถูกต้องตามลักษณะการใช้งานเป็นราคาที่เหมาะสมสอดคล้องกับวงเงินในการดำเนินการจัดหาโปร่งใสคือเปิดเผยข้อมูลนะคะให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมตรวจสอบได้คือการเก็บระบบ ข้อมูลเป็นระบบเพื่อตรวจสอบนะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลก็คือในการวางแผนจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็กำหนดระยะเวลาที่เหมาะสม นะคะก่อนการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยหน่วยงานเนี่ยจะต้องมีการวางแผนดำเนินการล่วงหน้าเพื่อเตรียมข้อมูลนะคะแล้วก็จะต้องมีความเป็นมาวัตถุประสงค์รายละเอียดขอบเขตของงานกำหนดระยะเวลาใช้งานนะคะตรงส่วนนี้ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องการพิจารณาลักษณะการซื้อกับการจ้างนะคะลักษณะของการซื้อเนี่ยการซื้อก็คือได้แก่กรณีผู้ขายเป็นผู้กำหนดคุณลักษณะเฉพาะของสิ่งของนั้นๆไว้แล้วตามตัวอย่าง หรือแคตตาล็อกนะคะและสามารถทำรายการใดๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากแบบรูป ขอโทษค่ะจากรูปแบบในตัวอย่างหรือแคตตาล็อกเป็นพิเศษอีกได้ ส่วนในเรื่องของลักษณะการจ้างนะคะ ผู้จ้างจะเป็นผู้ ออกแบบคุณลักษณะเฉพาะของสิ่งของที่จะกระทำจ้างนั้นๆ หรือกำหนดแบบรูปหรือรายละเอียดการ งานที่จะจ้างตาม ความประสงค์ก่อนนะคะ และนำแบบนั้นไปดำเนินการจ้างนะคะ กรณีมีงานซื้อกับงานจ้างรวมอยู่ด้วยกันนะคะ ให้ดูที่วงเงินจัดหาว่ามีอย่างใดมากกว่า หากสัดส่วนงานซื้อมากกว่างานจ้าง ก็ให้เป็นงานซื้อพร้อมติดตั้ง หากสัดส่วนงานจ้างมากกว่างานซื้อก็ให้ถือเป็นงานจ้างก่อสร้างหรืองานปรับปรุงนะคะ ด้วยว่าการกำหนดในเรื่องของสเปคหรือการจัดทำขอบเขตของงานเนี่ย มันจะมีการคำนวณราคากลางที่มีวิธีคิดแตกต่างกันนะคะ การเลือกใช้สัญญาแล้วก็ค่าปรับ ถ้าในส่วนของถ้าเป็นงานซื้อก็จะมีในเรื่องของค่าปรับร้อยละ 0.2 ถูกไหมคะ แล้วก็ถ้าเป็นงานจ้างก็ร้อยละ 0.1 ตรงนี้ก็จะเห็นความต่างในเรื่องของค่าปรับแล้วนะคะ แล้วก็การ เตรียมเอกสารประกอบการเสนอจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย หน่วยงานเนี่ยก็จะต้องเตรียมเอกสารประกอบ เพื่อให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของการใช้งาน ก็จะมีร่างขอบเขตของงาน รายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุซื้อหรือจ้าง แบบรูปรายการงาน จ้างทำของ จ้างทำของก็จะมีอะไรบ้างคะที่นี่ ถ้าที่มหาลัยเนี่ยก็จะเป็นจ้างทำเข็มนะคะ จ้างทำเข็มติด แล้วก็จะมีจ้างทำกระเป๋าให้กับนักศึกษา จ้างทำใบปริญญาบัตรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ที่นี่น่าจะมีบ้างนะคะ แล้วก็แบบรูปงานปรับปรุงหรือก่อสร้างนะคะ ของทางมหาลัยเนี่ยจะขอความอนุเคราะห์กองกายภาพและสิ่งแวดล้อมออกแบบ หรือ ทางหน่วยงานถ้าไม่มีคนออกแบบให้ก็ต้องไปจ้างออกแบบ นะคะ เป็นบริษัทหรือจะเป็น บุคคลธรรมดาก็ได้ แต่บุคคลธรรมดาต้องไม่เกิน1ล้านนะคะ แล้วก็ต้องมีใบประกอบวิชาชีพในการออกแบบด้วยนะคะ โอเคค่ะ การจัดทำ TOR คืออะไร การจัดทำ TOR คือการจัดทำร่างขอบเขตของงาน ข้อกำหนดเงื่อนไขในการเสนอราคานะคะ ซึ่งประกอบด้วยเอกสารแสดงข้อมูล แบบรูปรายการ รายละเอียดลักษณะคุณเฉพาะของพัสดุ หรือรายละเอียดขอบเขตของงานจ้าง ความต้องการและสาระสำคัญ ตลอดจนเงื่อนไขที่จำเป็นต่างๆ ที่จะต้องประกาศหรือแจ้งให้ผู้สนใจ ยื่นข้อเสนอได้ทราบถึงความต้องการของหน่วยงาน ซึ่งจะต้องมีความละเอียดชัดเจนนะคะ เพื่อให้ผู้ยื่นข้อเสนอรับทราบข้อมูลในฐานเดียวกัน ไม่ก่อให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบนะคะ แล้วก็หัวข้อสำคัญในการจัดทำร่าง TOR นะคะ ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของความเป็นมา วัตถุประสงค์ คุณสมบัติของผู้ยื่นนะคะ หลักฐานการยื่นข้อเสนอ คุณลักษณะของพัสดุหรือขอบเขตของงานนะคะ แล้วก็แบบรูป วงเงินงบประมาณนะคะ อันนี้ก็คือต้องระบุแหล่งเงินด้วยว่ามาจากไหน เป็นเงินรายได้มหาลัยหรือเงินงบประมาณแผ่นดินปีอะไรให้ระบุด้วยนะคะแล้วก็ระยะเวลาดำเนินการก็คือระยะเวลาดำเนินการในการจัดหาของผู้ขายหรือผู้รับจ้าง <coughs> ก็หมายถึงว่าเราเริ่มกระบวนการจัดหาเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาคาดว่าเราจะทำสัญญาเดือนธันวานี่คือระยะเวลาในการดำเนินการจัดหานะคะแล้วก็ระยะเวลาส่งมอบก็คือเมื่อเราทำสัญญาเสร็จแล้วเนี่ยบริษัทจะต้องมีระยะเวลาในการทำงานและส่งมอบเรากี่วันเมื่อสักครู่นี้บอกว่าทำสัญญาประมาณเดือนธันวานะคะเพราะฉะนั้นระยะเวลาส่งมอบอาจจะเป็น60 วัน นะคะก็กำหนดส่งมอบก็อยู่ที่ประมาณเดือนกุมภาหน่อยๆปลายๆนะคะ แล้วก็เงื่อนไขการจ่ายเงินแบ่งการจ่ายเงินเป็นกี่งวดแต่ละงวดส่งอะไรนะคะก็คือตรงนี้ก็ต้องกำหนดให้ชัดเจนถ้าเป็นงานซื้อขายเนี่ยส่วนมากจะงวดเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นงานปรับปรุงก่อสร้างงวดเดียวได้ไหมได้แต่วงเงินต้องไม่เกิน1 ล้านแต่ถ้าเกิน1 ล้านควรจะเป็น2งวดเพื่อให้ผู้รับจ้างเนี่ยมีสภาพคล่องนะคะในการ หมุนเวียนในเรื่องของเงิน <coughs> แล้วก็อัตราค่าปรับนะคะก็อย่างเมื่อที่แจ้งไปก็คือกำหนดเป็นอัตราร้อยละตามระเบียบนะคะแล้วก็หลักเกณฑ์การพิจารณาข้อเสนอก็คือจะมีใช้เกณฑ์ราคาหรือเกณฑ์ราคาประกอบเกณฑ์คุณภาพตรงนี้สำคัญนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของงานซื้อสามารถกำหนดได้ในเกณฑ์ราคาต่ำสุดหรือเกณฑ์ราคาประกอบคุณภาพก็ได้ นะคะแต่ถ้าเป็นงานจ้างก่อสร้างปรับปรุงแนะนำให้ใช้เป็นเกณฑ์ราคาต่ำสุดเท่านั้นนะคะไม่ควรเป็นเกณฑ์คุณภาพเนื่องจากว่ามันเป็นลักษณะของงานที่เห็นผลในอนาคตนะคะเพราะว่าเราจะมาตรวจจับในเรื่องของการวางแผนมันไม่ได้ไงเพราะว่าเผื่อบางทีหน้างานมันมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนได้แต่ถ้าเป็นงานซื้อจะเป็นในเรื่องของความ ซื้อเครื่อง <coughs> อนุภาคตรวจเอ็กซเรย์ อย่างของโรงพยาบาลรามาก็จะเป็นเกณฑ์คุณภาพเขาก็จะ <coughs> จับตัวเกณฑ์ที่ความเร็วนะคะความเร็วของเครื่องความชัดเจนในการเห็นภาพนะคะแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆตรงส่วนนี้นะคะที่แนะนำว่า ทำได้ในเรื่องของเกณฑ์คุณภาพนะคะแล้วก็การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ถ้าเป็นงานซื้อก็ต้องเป็น MIT ถ้าไม่เป็น MIT เนี่ย ถามว่าซื้อได้ไหมได้นะคะตรงส่วนนี้แล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบก็ต้องแจ้งภาควิชาอะไรอยู่คณะไหนนะคะแล้วก็เบอร์ติดต่อกรณีมีข้อสงสัย ในเรื่องของ ตัวครุภัณฑ์หรือตัวงานจ้างนะคะ โอเคค่ะใครเป็นผู้ที่มีหน้าที่จัดทำร่างขอบเขตของงานหรือรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะพัสดุที่จะซื้อจัดจ้างนะคะก็คือมอบหมายให้เจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งรับผิดชอบนะคะแล้วก็เสนอแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมา1ชุดควรแต่งตั้งผู้ที่ประสงค์ใช้งานและผู้มีความรู้ชำนาญเฉพาะด้านเข้าร่วมเป็นกรรมการได้ ในส่วนของข้อ1นะคะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ถามว่าคนเดียวสามารถกำหนดได้ไหมได้ ถ้าคุณมั่นใจว่าสเปคคุณไม่เอ็นเอียงไปทางยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง คนเดียวไม่เกิน 100,000 บาทได้ไหมได้ คนเดียว100 ล้านได้ไหมได้ นะคะเพราะอะไรเพราะว่า เขามีความมั่นใจหรือเรามั่นใจว่าสิ่งของที่เราซื้อเนี่ยแน่นอนไม่ล็อกสเปคนะคะตรงส่วนนี้ ส่วนข้อ2แต่งตั้งเป็นกรรมการ1ชุด คำว่าแต่งตั้งกรรมการ1ชุดอย่างน้อยต้อง3คน2คนได้ไหมไม่ได้ค่ะต้อง3คนนะคะประกอบด้วยประธานคณะกรรมการแล้วก็กรรมการ2คน นะคะตรงส่วนนี้ ถ้ามีคำสั่งแต่งตั้งเราก็ต้องมานั่งร่วมกันกำหนดขอบเขตTOR ของงานเพื่อไม่ให้เอ็นไปที่ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะคะตรงส่วนนี้ หน้าที่ของคณะกรรมการทำร่างขอบเขตของงานก็คือจะทำร่างขอบเขตของงานและสเปคแล้วก็กำหนดเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ราคาหรือเกณฑ์คุณภาพนะคะตรงส่วนนี้เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีในเรื่องของการกำหนดเกณฑ์นะคะขอแจ้งเลย เมื่อก่อนเนี่ยใช้เกณฑ์ราคาต่ำสุดกันอย่างเดียวเลยแต่พอมาพรบออกมาเนี่ยมีเกณฑ์ คุณภาพเข้ามาเนี่ยก็ทำให้มีทางเลือกมากขึ้นที่จะเป็นการคัดเลือกบริษัทที่จะเข้ามาดำเนินการ จัดหาสินค้าให้เรานะคะ ประเภทของการจัดทำร่างขอบเขตของงานก็จะมีพัสดุงานการจัดซื้อพัสดุงานจัดจ้างก่อสร้างหรือปรับปรุงแล้วก็งานจัดจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้าง งานจัดจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้างงานอะไรบ้างก็จะเป็นพวกงานบริการ นะคะรปภ.แม่บ้านจ้างสอบเทียบ ครุภัณฑ์จ้างสอบ จ้างทำแนวข้อสอบนะคะจ้างทำของนี่คืองานจัดจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้างนะคะแต่พัสดุจะมีหลักเกณฑ์ในการทำงานที่ เพิ่มขึ้นอีกแต่ว่าวันนี้ขอคุยในผู้ของผู้การจัดทำร่างขอบเขตของงานแล้วกันนะคะ การจัดซื้อพัสดุก็คือทั่วไป งานจ้างก่อสร้างหรือปรับปรุงก็หรือซ่อมแซมนะคะ การจัดทำร่างขอบเขตของงานและรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะในการจัดทำร่างขอบเขตของงานเนี่ยให้ดำเนินตามตัวอย่างที่มหาลัยกำหนด ซึ่งได้มีการปรับปรุงตามข้อกำหนดหนังสือเวียนที่เกี่ยวข้องแล้ว การกำหนดในการใช้แต้มต่อสำหรับวงเงินเกิน 500,000 อันนี้ก็คือ SME นะคะ ผู้ประกอบการ แล้วก็ในการจัดทำรายละเอียดเนี่ยก็จะต้องยึดหลักมาตรา 8 เมื่อสักครู่นี้คุ้มค่าโปร่งใส ตรวจสอบได้มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล ยึดหลักพรบการจัดจ้างตามมาตรา 9 มาตรา 9 คืออะไร การไม่กำหนดสเปคที่เอนไปที่ยี่ห้อใดหรือยี่ห้อหนึ่งนะคะ ตรงส่วนนี้ <coughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในส่วนของงานจัดซื้อนะคะ ที่นี่คงมีคนจัดซื้อครุภัณฑ์ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีในเรื่องยา ที่นี่มีซื้อยาไหมคะ ไม่มีนะคะ โอเคค่ะ ในงานจัดซื้อนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ยึดหลักตามพรบจัดซื้อจัดจ้างนะคะ มาตรา 9 ก็คือให้คำนึงถึงคุณภาพเทคนิค และวัตถุประสงค์ของการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุนั้น ห้ามกำหนดใกล้เคียงยี่ห้อใดหรือยี่ห้อหนึ่ง หรือของผู้ขายรายใดรายหนึ่งโดยเฉพาะ เว้นแต่มียี่ห้อเดียว หรือจะต้องใช้อะไหล่ของยี่ห้อใดให้ระบุยี่ห้อนั้นนะคะ ห้ามกำหนดเจาะจงแหล่งประเภทผู้ผลิตหรือทวีป เนื่องจากขัดต่อมาตรา 8 ไม่เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมนะคะ อันนี้ก็ตามหนังสือเวียนว214นะคะ แล้วก็ห้ามกำหนดเงื่อนไขส่วนลดของแถมพิเศษหรือสนับสนุนเพิ่มเติมจาก TOR หรือสเปค เพื่อเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอ อันนี้ก็จะมีหนังสือเวียนว457นะคะ ลงวันที่ 19 กันยายน 62 นะคะ แล้วก็ให้กำหนดเพิ่มการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตภายในประเทศ และพิจารณาแต้มต่อให้กับผู้ยื่นข้อเสนอที่ได้เสนอใช้พัสดุที่ได้รับเครื่องหมาย MIT นะคะ ตามว78นะคะ ลงวันที่ 31 มกราคม 2565 ตามนี้นะคะ ในส่วนของการกำหนดสเปคนะคะ ก็คือให้คำนึงถึงคุณภาพเทคนิควัตถุประสงค์การใช้งาน ไม่ล็อกสเปคนะคะทำตารางเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ที่สามารถเข้าร่วมเสนอราคาได้ไม่น้อยกว่า 3 ผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมการใช้พัสดุของไทยให้ระบุสเปคว่าให้ใช้พัสดุที่ผลิตภายในประเทศ กรณีใช้เกณฑ์ราคาให้พิจารณาข้อเสนอ ให้กำหนดแต้มต่อให้สำหรับผู้ยื่นที่เป็นผู้ประกอบการ SME กรณีถ้าเป็นงานซื้อจะได้แต้มต่อในส่วนของ MIT เพิ่มอีก 5% นะคะ ตรงส่วนนี้ แล้วก็ในการตรวจสอบรายชื่อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มหาลัยมหิดลเนี่ยเป็นมหาลัยกรีนนะคะ เราได้รับรางวัลตรงส่วนนี้ที่มหาลัยตึก OP เนี่ยเราใช้สิทธิ์ สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นกระดาษน้ำยาถูพื้นทุกอย่างแม้แต่การปรับปรุงก่อสร้างนะคะเราจะกำหนดเข้าไปใน TOR ว่าให้ผู้รับจ้างเนี่ยเลือกใช้สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก่อนในเรื่องของอะไรในเรื่องของสีนะคะ ที่กรมควบคุมมลพิษขึ้นไว้ก็คือจะมีในเรื่องของสีในงานปรับปรุงก่อสร้างที่เห็นชัดๆเลยนะคะตรงส่วนนี้ แล้วก็ การกำหนดสเปคนะคะก็ให้ระบุสเปคว่าให้ใช้พัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะโดยมาเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาข้อกำหนดสินค้าและ บริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของกรมควบคุมมลพิษได้นะคะ โอเคนะคะก็การ ถ้าต้องการระบุยี่ห้อสิ่งของเฉพาะเจาะจงนะคะต้องมีเหตุผลความจำเป็นเช่นคุณสมบัติที่จำเป็นต้องใช้งานมียี่ห้อเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้ให้กำหนดสเปคระบุยี่ห้อได้และให้ใช้วิธีคัดเลือกหรือเฉพาะเจาะจงแล้วแต่กรณี ตรงนี้จะขอยกตัวอย่างนะคะ เช่าคอมพิวเตอร์ Apple จำนวน 28 เครื่อง ถามว่าใช้วิธีอะไรคะ คัดเลือกหรือเฉพาะเจาะจง เช่าคอมพิวเตอร์ Apple
คัดเลือกครับ
ค่ะถูกต้องค่ะ เก่งมากคัดเลือกเพราะอะไรคะเพราะทำไมถึงใช้คัดเลือกเพราะว่ามีความจำเป็นต้องระบุยี่ห้อและปัจจุบันมีผู้ขายเป็นผู้แทนจำหน่าย Apple เนี่ยมี3ราย ถูกไหมคะหมายถึงว่า Apple เนี่ยมอบให้บริษัท ABC เป็นผู้แทนจำหน่าย Apple เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ทำวิธีคัดเลือกเพราะหน่วยงานกำหนดยี่ห้อ Apple แต่ว่าผู้ขายมี3รายตรงส่วนนี้ก็คือให้มายื่นประมูลแข่งราคากันใครได้ราคาต่ำสุดก็จะเป็นผู้ชนะ นะคะถ้าวิธีเฉพาะเจาะจงวิธีเฉพาะเจาะจงเนี่ย ต้องเป็นมียี่ห้อเดียว ในโลก หรือยี่ห้อเดียว ในการใช้งานของเราอะค่ะที่จะต้องเข้าได้กับเครื่องนี้ นะคะนี่จะเป็นวิธีเฉพาะเจาะจงจากประสบการณ์ที่ผ่านๆมาเนี่ยตามคณะเนี่ยถ้าจะทำวิธีเฉพาะเจาะจงเนี่ยน้อยมากนะคะ จะเห็นแต่เป็นในเรื่องของยาเท่านั้นนะคะที่จะกำหนดในการซื้อวิธีเฉพาะเจาะจงนอกนั้นส่วนมากจะเป็นคัดเลือกไม่ว่าจะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์หรือเครื่องทำความเย็นอะไรต่างๆนะคะตรงส่วนนี้ นะคะแล้วก็ในการกำหนดสเปคเนี่ยให้เปิดกว้างโดยทำตารางเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ที่สามารถเข้าร่วมเสนอราคาได้ไม่น้อยกว่า3ยี่ห้อและให้ใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป อันนี้นะคะคือต้องมี3ยี่ห้อ ให้ใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปนะคะตัวของวิทยากรเองเนี่ยเมื่อตอนโควิด ปี64 ได้รับเรื่องในการดำเนินการจัดซื้อกล้อง CCTV พร้อมติดตั้งของหอพักนักศึกษาจำนวน 11 หอนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย ถามว่า มันปัจจุบันนั้นน่ะ CCTV อ่ะมีมากมายหลายยี่ห้อแหละ หน่วยงานอยากจะทำคัดเลือก แต่ว่าทางพัสดุเนี่ยก็ได้แย้งว่าทำวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปจะเหมาะสมกว่า และประกอบกับเป็นอยู่ในช่วงโควิดด้วย ถ้าวิธีคัดเลือกอาจจะไม่สะดวก อ่ะทีนี้ทางพัสดุเนี่ยก็ต้อง เป็นผู้นำในการจัดทำตารางเปรียบเทียบ เดี๋ยวต่อไปจะมีสไลด์ในเรื่องของการจัดทำตารางเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะมี CCTV ยี่ห้อ ABC ความชัดของเครื่องนะคะ เราก็กำหนดว่าเท่าไหร่ทั้ง 3 ยี่ห้อมีไหมอะไรยังไง ตรงส่วนนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเห็นตารางผลิตภัณฑ์ที่เข้าร่วมเสนอราคาตรงส่วนนี้จะเห็นว่าชื่อบริษัทที่ 1 ชื่อบริษัทที่ 2 ที่ 3 อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ก็ได้ อาจจะเป็นในเรื่องของยี่ห้อกล้อง CCTV นะคะที่จะ1 2 3นะคะแล้วก็วัตถุประสงค์การใช้งาน อันนี้ก็ต้องมีเท่ากันอยู่แล้ว ในเรื่องของคุณลักษณะทั่วไป 2.1 อะไร เช่นความชัดเจนในการจับภาพนะคะหรือ ความเร็วในการบันทึกข้อมูลตรงส่วนนี้คือต้องมีเท่าเทียมกันทั้ง 3 บริษัทหรือ 3 ยี่ห้อนะคะ คุณลักษณะของตัวเครื่องนะคะมีอะไรบ้างก็กำหนดออกมานะคะตรงส่วนนี้แล้วก็ส่วนประกอบของอุปกรณ์ อะไหล่ หาซื้อง่ายไหมมีสำรองอะไหล่ไหม ไม่ใช่ติดตั้งไปครบประกัน2 ปีแล้วเสีย แบบนี้